สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาย้ายตัว แยกหน่อกล้วยต้นนี้ออกนะครับ เป็นน้ำว้าด่าง ก่อนอื่นเลย เราก็ จะต้อง รื้อดูก่อน ว่า หน่อจะอยู่ลึกแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นหน่อที่3ที่จะแยกออกจากตัวต้นแม่นะครับ การแยกก็ต้องระมัดระวังนิดนึง สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือ เวลาที่เราแยกออกไปแล้วเนี่ย ก่อนคือตอนที่เรา จะแยกนะครับ ต้องระวังว่าหน่อจะต้องมีรากติดไป แล้วก็ไม่ได้รับการกระทบกระเทือนมากนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว มันทำให้ ตาย นะครับ น้อยที่สุดคือทำให้การเติบโตเนี่ยมันชะงัก นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องระมัดระวัง ถ้าเราทำให้เขาได้รับการกระทบกระเทือนน้อยนะครับ การเจริญเติบโตก็จะชะงักน้อย แต่ถ้าเราทำให้เขากระทบกระเทือนเยอะนะครับ มันก็จะทำให้ เขาชะงักการเติบโต แล้วก็ต้องใช้เวลาในการ ฟื้นตัวนานนะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ตัวหน่อแม่ นะครับ นี้ขุดมา ตั้งแต่วันที่15 เดือนที่แล้ว นะครับ ดินสมบูรณ์ดีครับ มีไส้ดงไส้เดือนเยอะ นะ เห็นเลยนะครับ เห็นเลย มือเปล่าเลยนะครับ หรือ นี่ไส้เดือน หน่อก็สมบูรณ์เพราะหน่อแทงมาลึก จริงๆรากมีเยอะแล้วล่ะ แต่เราก็ต้อง นี่มีอีกตาหนึ่งนะครับ ต้องระวังตานี้เลย เดี๋ยวพอเราหน่อนี้ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็จะตานี้ก็จะแทงขึ้นมา คือต้องรีบเอาออก เพราะว่าถ้าไม่งั้นแล้ว เดี๋ยว ตามัน หน่ออื่นมันก็จะออกมาช้าไปด้วย นะนี่ เห็นรากละ มีรากเยอะด้วย นี่ มีรากอ่อน รากใหม่ รากของตัวหน่อเนี้ยนะครับ ก็มีอยู่เยอะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาฉีดเพื่อให้มันเห็น ลงไป ใกล้ๆอีกนะครับ พอเราแทงลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะได้ เห็นว่ารากมัน มีมากน้อยแค่ไหนมันจะได้ติดรากมาเยอะๆ นะครับ โอเค คุยมาแล้วเจอตาหน่ออีกก็ดีใจ เพราะว่ามันทำให้เรารู้ว่ามันมีหน่ออีก แน่นอน นะครับก็จะเห็น รากเลิก รากของต้นแม่ รากของต้นลูก เดี๋ยวแทงไปตรงนี้เดี๋ยวไปเอาสายน้ำมาฉีดแป๊บนึงนะครับ เราก็ฉีดไปเลย เป็นการทำความสะอาดตรงนี้ตาตรงนี้ไปด้วย แล้วก็ทำให้เราเห็น รากนะครับ แล้วมันก็ทำให้รากเหลือ เดี๋ยวเวลาเราแทงไปแล้วมันจะได้เห็น นี่นะครับก็จะได้ละ เพราะเราจะต้อง ดึงตัวรากขึ้นมาให้ได้มากที่สุด นะครับมานะครับ ครับมาแล้วมาแล้ว พัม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 นี่ครับ นี่ฮะ แล้วก็ลากมาครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูรากเขา นี่ครับ โอเค นี่ครับ ราก รับรองไม่ตายแน่นอน นะครับ แล้วนอกจากรากเก่าก็มีรากใหม่ด้วยนะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเอาไปปลูกไอ้ตรงส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะต้องทา ปูนนะครับ ด้วย ตัดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะต้องทาปูนแดงนะครับเพื่อป้องกัน ไม่ให้เชื้อไม่ให้มันเน่านะครับ เราก็โชคดีนะครับที่นี่มีอีกหน่อหนึ่ง ตาหน่อมันโผล่มาแล้วนะครับนี่นะเห็นไหมฮะ โอเคที่ตัวนี้เราก็ต้องทาด้วยเหมือนกัน โอเค เพื่อ ฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วครับที่เหลือเราก็กบต้นแม่ แต่ตรงนี้ก็มีอีกตาหนึ่งเดี๋ยวก็จะออกมา แค่นี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็รดน้ำปกติโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกัน ไปปลูกต้นนั้นก่อน